สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านะคะ วันนี้พามาชมกับรถกระบะ Mitsubishi Triton นะคะ เป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ได้สองระบบทั้งเบนซินและแก๊ส เอ็น จี วี ค่ะ วิ่งดีประหยัดด้วยนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ สภาพสวยไม่มีชนหนัก Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้านะคะ เครื่องเดิมค่ะ เครื่องเดิมคู่ตัวมาเลยนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ ควันไม่ไหล ภาษีไม่ขาด แม็กยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ภายในก็สวย ออปชั่นครบๆนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ ซื้อไปครบๆนะคะ ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารพร้อมโอนค่ะ สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ รถคันนี้อยู่แถวลำลูกกาคลองสองค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นรถเจ้าของขายเอง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ